สวัสดีค่ะทุกท่าน เออขอต้อนรับเข้าสู่รายการ A Linguistics Talk อมราอธิบายภาษานะคะ รายการของเราก็ตามชื่อเลยค่ะ ท่านวิทยากรของเราคือศาสตราจารย์กิตติคุณ ดรอมราประสิทธิ์รัฐสินนะคะ จะมาอธิบายมโนทัศน์หรือประเด็นทางภาษาในบรรยากาศสบายๆนะคะ เป็นเวลาสั้นๆประมาณ สามสิบ นาทีทุกวันอังคาร ที่สองและสี่ของเดือนค่ะ เนื่องจากเวลาค่อนข้างขออาจารย์ไว้ สามสิบ นาที ซึ่งจำกัดมากนะคะ ขออนุญาตอธิ เอ่อ แนะนำประวัติของอาจารย์อย่างย่อๆที่สุด ในในบรรดาทุกรายการที่มีมาเลยนะคะ ก็คืออาจารย์เป็น ศาสตราจารย์กิตติคุณประจำภาควิชาภาษาศาสตร์ คณะอักษรศาสตร์ จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยค่ะ อาจารย์เป็นผู้ทรงคุณวุฒิประจำหลักสูตรเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ศึกษา จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย เป็นที่ปรึกษาหลักวารสารมนุษยะ วารสารนานาชาติสาขามนุษยศาสตร์ของจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย และเป็นภาคีสมาชิก สำนักงานราชบัณฑิตยสภาค่ะ ก็ แอดมินรู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่งค่ะ ที่ครูกรุณาตอบรับมาพูดให้รายการนะคะ แล้วก็รู้สึกเป็นเกียรติที่ได้ดูแลรายการนี้ค่ะ เชื่อว่าหลายๆคนก็คงจะรอคอย แล้วก็เกี่ยมป้ายไฟกันมาแล้วนะคะ เอ่อ เดี๋ยวขออนุญาตใช้เวลา นี้ ดูเสียงใน Facebook แป๊บหนึ่งนะคะ ครูว่าเอ่อเสียงมาโอเคหรือเปล่า แล้วก็เดี๋ยวจะขออนุญาตเรียนเชิญครูค่ะ เช็คเสียงนิดนึงนะคะ ค่ะ ตอนนี้เสียงก็โอเคนะคะ ก็เดี๋ยวขออนุญาตกลับเรียนเชิญครู บรรยายในหัวข้อ Meta Metaverse ขอกลับเรียนเชิญค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะทุกท่าน ขอบคุณมากเลยนะคะที่ที่มาเป็นผู้ฟัง เอ่อแล้วก็ขอบคุณพิมพัฒน์มากเลย ซึ่งต่อไปนี้ก็จะเรียกว่าพิมพ์นะคะ เพราะว่าพิมพ์ทำงานเอ่อกับครูมานาน แล้วก็เขาก็เห็นว่าครูเนี่ยชอบตอบคำถาม บางทีมีคนส่งอีเมลมาถามอะไรครูก็ตอบหมดเลย แล้วก็มีบางคนก็มาดักพบเพื่อจะถามคำถามอะไรเนี่ยครูก็ตอบ แล้วก็ ไอ้ไอ้โปรแกรมอะไร Quora ของ International ครูก็เข้าไปตอบปัญหาทางด้านภาษาศาสตร์ด้วย ทีนี้ก็พิมพ์ก็เลยบอกว่าสงสัยครูจะต้องอธิบายให้เพื่อนผอง ชาวภาษาชาวภาษาศาสตร์ฟังครูก็ยินดีนะคะก็เราก็คิดที่จะทำอะไรอย่างเงี้ยมาสักสักพักใหญ่เป็นปีเลยนะคะแล้วก็วันนี้ก็ก็ก็ลองทำดูก็ตื่นเต้นมากเลยอะเพราะว่าจริงๆบรรยายออนไลน์มันเยอะมากอยู่แล้วอะแต่แต่วันนี้มันตื่นเต้นเพราะเวลามันน้อย ก็ก็ขอโทษนะคะ late นิดหน่อยเพราะว่าครูโหลดไฟล์ไอ้ PowerPoint ไม่ขึ้นนะคะมันไม่เป็นใจเลยแล้วคอมพิวเตอร์มันก็ไม่ respond อะไรหมดเลยเพราะเราตื่นเต้นเรากดทีห้าหน้าต่างพร้อมกันอะไรอย่างเงี้ย ก็ ก็เดี๋ยวเริ่มเลยนะคะวันนี้หัวข้อก็ หัวข้อก็กำลังฮิตนะมันมันก็คิดไปพักหนึ่งแล้วอ่ะครูก็อยากพูดถึงเรื่องนี้มันก็เป็นหนึ่งในหัวข้อที่ list เอาไว้นะคะแล้วก็คราวหน้าเนี่ยถ้าหากว่ายังไม่มีใครถามคำถามที่เจ๋งๆมาเนี่ยครูก็จะเอาหัวข้อของครูเนี่ยขึ้นมาอธิบายแต่ถ้าเดี๋ยวพิมพ์ก็จะแนะนำตอนจบแล้วกันว่าคำถามจะจะส่งมาทางไหนแต่แต่ห้ามส่งมาทางคอมเมนต์เพราะครูไม่อ่านครูไม่อ่าน Facebook ค่ะครูไม่อ่านคอมเมนต์อยู่แล้วไม่มีเวลาค่ะเวลาเวลาครูเป็นงานเยอะค่ะเดี๋ยวขอแชร์ไฟล์เลยนะคะ เออ เขาแชร์กันยังไงเนี่ยอ๋อ โอเคค่ะ อันนี้ก็จะเป็นเรื่องที่ครูจะพูดวันนี้นะคะพิมพ์บอกว่าครูมีความสามารถในการที่จะพูดในเวลาเท่าไหร่ก็ได้เพราะเรื่องนี้ให้พูดสามชั่วโมงก็คงว่ากันไปนะคะแล้วก็ถ้าพูดเอ่อสิบห้านาทีก็ได้ครึ่งชั่วโมงยี่สิบนาทีอะไรอย่างเงี้ยแล้ววันนี้ก็อาจจะเกินเวลาสองทุ่มไปนิดนึงเพราะว่าครูเริ่มเลทเลทหน่อยนะคะเอาเราเริ่มกันเลยนะคะ เดี๋ยวครูต้องทำทำจอให้มันใหญ่ก่อนไม่รู้ทำไงเดี๋ยวนะคะแป๊บหนึ่ง เอ่อ มันบอกให้รอ รอละ อันนี้มันไม่ใช่อ่ะมันไม่ใช่ไม่ใช่
ค่ะครูครู
เดี๋ยวครูต้องไปใหม่เดี๋ยวครูครูไปนะคะ
stop แชร์อันนี้แล้วก็แชร์ที่เป็น PowerPoint ได้ไหมคะครู
เออเดี๋ยวนะคะโทษนะคะไม่ใช่ <laughs> ครูกดมั่วไปหมดละ เออ เดี๋ยวเดี๋ยวครู stop share กันนะคะครูต้องไปเอา PowerPoint อันนี้มันเป็นแชร์มันเป็นจากอีเมลมานะคะเดี๋ยวเดี๋ยวเอาใหม่เอาใหม่ ครั้งแรกก็จะมีมีความเอ่ออะไรนะขลุกขลักนิดหน่อยคราวต่อไปเราคงทำให้ดีขึ้นนะคะ สร้างความตื่นเต้น เอ่อ
เป็นค่ะหนูลุกมาแต่งตัวตั้งแต่บ่าย
อืมเดี๋ยวนะคะพิมพ์มันไม่เห็นอยู่นะคะ ในเดสก์ท็อปเนี่ยเดี๋ยวนะคะ อันนี้หรือเปล่าคะ อันนี้จะได้ไหม
ใช่ ครูครูเลือก หนูรอดูค่ะ
อันนี้มันก็ไม่ใช่อ่ะเดี๋ยวก่อน อ๋ออันนี้หรือเปล่า มันเป็นอันเล็กอะค่ะ
เอ่อครูกดตรงตรงข้างล่างอะค่ะที่เป็น ที่เป็นนำเสนอ ลองดู ได้ไหมคะ
เดี๋ยวดูก่อนจะได้ไหม
ค่ะ
อ่าใช่ป่ะอันนี้แบบนี้ใช่ไหม
มามาแล้วค่ะไฟล์มาแล้วค่ะ
ค่ะ โอเคนะคะ อ่า เอาล่ะเราจะเริ่มกันด้วยความรวดเร็วโปรดเตรียม <laughs> ประสาทหูของท่านทีนี้คำว่า meta เนี่ยแหละเป็นคำที่ครูอยากพูดนะคะ ไอ้คำว่า meta อเมริกันก็ออกเสียง meta นะออกเป็นตัวตัวคล้ายๆตัวเด็กไปไอ้ความหมายของมันเนี่ยมาจากเดิมมันมาจากภาษากรีกมันก็แปลว่าเอ่อตั้งอยู่ข้างหลังหรือว่า หรือว่า beyond beyond ก็เหนือไปเหนือเหนือไปนะ พ้นไปอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าที่ครูขีดเส้นใต้เนี่ยมันคือความหมายที่เอามาใช้ในปัจจุบัน ความหมายเนี่ยมันจะค่อยๆกลายนะคะแล้วก็มาใช้อย่างอย่างปัจจุบันนี้เราจะเห็นคำที่ใช้เยอะเลยก็ meta review meta review ก็คือ review of a reviewer คือคนที่ที่ไปเอ่อก็เรียกอะไรผู้ทรงคุณวุฒิอ่านผลงานวิจารณ์เนี่ยอันนี้ก็จะเป็นวิจารณ์คนวิจารณ์ นะ meta game ก็คือเป็นเกม about game เป็นเกม เกี่ยวกับเกมนะคะไม่ไม่เคยเล่นไม่รู้เป็นยังไงมันก็เล่นไปมันเหมือนทำให้รู้เกี่ยวกับเกมนะคะ Meta discussion ก็คือว่าการอภิปรายเกี่ยวกับการอภิปราย นะคะอันนี้มันก็จะเป็นคำที่ลึกอะชอบมากเลยคำนี้นะคะ ทีนี้คำว่าอภิซึ่งซึ่งครูเนี่ยตั้งเอาไว้ว่า meta เนี่ยมันคงมันมันจะมีความหมายคล้ายอภิมากเลยนะคะที่ที่เขาเนี่ยเอามาใช้ ในปัจจุบันแต่ว่าในอดีตเนี่ยคำว่าอภิเนี่ย มันก็มาจาก การสร้างคำศัพท์ขึ้นนะคะบางอันมันก็เนี่ยเขาในในพจนานุกรมก็ให้ว่าอภิเนี่ยหมายถึงยิ่งหรือวิเศษหรือเหนือนะคะเช่นอภิธรรม อภินิหารอภิบาลอภิปรัชญาอภิมหาอำนาจแล้วก็อภิปรายศัพท์เหล่านี้มันมีมานานแล้วล่ะค่ะมันมีมานานจนคนเนี่ยไม่ได้โยงอภิเนี่ยไปหาเมตตา คือมันมันใช้แยกภาษาอังกฤษภาษาไทยเนี่ยมาทีนี้ตอนหลังศัพท์ที่เข้ามาเยอะๆเนี่ยคนก็เลยอาจจะเห็นว่าเออคำว่าเมตตาเนี่ยมันคล้าย คนที่มีความรู้ทางภาษาพวกบาลีสันสกฤตเนี่ยก็เอ๊ะมันคล้ายกับอภินะอภิมันก็แปลว่าเหนือ beyond แล้วก็แปลว่ายิ่ง ขึ้นไปอะไรอย่างเงี้ยนะคะทับทวีคูณอะไรอย่างเงี้ย ทีนี้อันนี้ครูไม่สนใจศัพท์พวกนี้เพราะมันมีมานานแล้วเราไม่ต้องไปดูอภิอ่ะคือเราเข้าใจอ่ะ ยกเว้นอภิมหาอำนาจที่ก็คือก็คือใหญ่ของใหญ่อ่ะใหญ่ของใหญ่อีกทีหนึ่งนะคะ อ่ะ ทีนี้คำว่าเมตตาเนี่ย ครูสนใจศัพท์พวกนี้เพราะในภาษาไทยปัจจุบันเนี่ย เขาก็เอามาใช้จริงจังแปลว่าอภิ เช่นคำว่า meta language นะคะอภิภาษาหรือ meta linguistics อภิภาษาศาสตร์ก็ได้ เดี๋ยวจะอธิบาย meta function อภิหน้าที่ meta analysis อภิวิเคราะห์ แล้วก็ meta data ใช้เยอะเลย อาจารย์วิโรจน์ก็จะรู้ดีเลย อภิข้อมูลนะคะ ทีนี้คำที่เราจะไปถึงวันนี้อีกก็คือ Metaverse นะ มันคืออะไร มันมันมันอภิตรงไหนเหรอนะคะ แล้วก็ Metaverse เนี่ยมันเท่ากับ Meta Universe หรือเปล่า แล้วก็ Universe มันแปลว่าวัน มันแปลว่าวันกับเทิร์นนะคะเลี้ยวเลี้ยวครั้งเดียว เอกภพที่เขาแปลกันนะคะ เอกภพแล้วก็แปลว่าจักรวาล เพราะนั้นภาษาไทยจะมีคำสองคำที่แปลว่าเอ่อ universe ก็คือคำว่าจักรวาล เราเรียกว่านางงามจักรวาล เราไม่เรียกนางงามเอกภพ ถ้าเรียกนางงามเอกภพก็จะไม่สวยนะคะต้องเรียกนางงามจักรวาล แล้วก็แต่ว่านักวิทยาศาสตร์เขาชอบอธิบายอย่างไอน์สไตน์อะไรก็จะใช้ใช้เอกภพนะคะ อ่ะมาอธิบายกันอภิภาษาเนี่ยมันใช้ยังไงอภิภาษาเนี่ยพวกเรียนภาษาศาสตร์น่าจะเข้าใจดีนะคะภาษาศาสตร์เป็นศาสตร์อภิภาษาค่ะ เพราะว่าเราใช้ภาษาอธิบายภาษา อย่างครูให้การบ้านบอกเอาไป หนูไปทำเอ่อไปไปวิเคราะห์เอ่อประโยคเหล่านี้มาแล้วก็เขียนมาก็ต้องมานั่งอธิบายใช่ไหมคะว่าอะไรเป็นประธานอะไรเงี้ยเขียนไดอะแกรมมาทุกอย่างเป็นภาษาค่ะ นั่นแหละเราใช้สื่อภาษาเนี่ยอธิบายภาษาอีกต่อหนึ่งมันเป็นหน้าที่ของภาษาหน้าที่ภาษาเนี้ยแปลก ภาษาเนี่ยนอกนอกจากเราจะใช้แสดงความรู้สึก เราจะใช้ บันทึกหรือสื่อสารอะไรก็ตามเนี่ยแต่ว่าภาษาเนี่ยใช้อธิบายภาษาเพราะฉะนั้นวิชาภาษาศาสตร์ทั้งหมดเลยเป็นอภิภาษา แล้วก็สอนภาษาอย่างครูสอนภาษาเนี่ยหน้าห้องอ้าว สะกดยังไงออกเสียงยังไงไหนอธิบายความหมายทุกอย่างเป็นใช้ภาษาเพื่ออธิบายภาษาโดยเฉพาะทางด้านไวยากรณ์ใช่ไหมคะครูที่สอนภาษาไหนบอกมาซิประโยคนี้จะเปลี่ยนเป็นประโยคคำถามอย่างไรสอนเด็กในห้องนะคะอ้าว I am going you are going are you going อะไรอย่างเงี้ยเนี่ยเนี่ยใช้ภาษาเพื่ออธิบายภาษา นะคะอันนี้เป็นอภิภาษาหมดเลยเป็นหน้าที่ที่เราทำอยู่นักภาษาศาสตร์กับนักครูสอนภาษาทำอยู่นะคะอ่า ทีนี้อภิหน้าที่ อภิหน้าที่เนี่ยครูว่ามันมีใช้ที่อื่นอีกแต่ว่าไม่ไม่ค่อยสันทัดนะคะเอาเอาที่สันทัดมากๆเลยเนี่ยเพราะว่าอันนี้ก็เป็นไวยากรณ์ที่ครูครูครูเรียนด้วยกับอาจารย์ฮาริเดย์สมัยที่ท่านยังหนุ่มอยู่นะคะ เสียชีวิตไปแล้วท่านท่านใน functional grammar ของฮาริเดย์เนี่ย ท่านระบุเอาไว้เลยว่า เอ่อ grammar อันนี้เนี่ย จะ เอ่อตั้งอยู่บนรากฐานของการมองภาษา อภิภาษาหน้าที่อภิหน้าที่ของภาษาสามอย่าง คือมันเป็นหน้าที่ ที่ยิ่งใหญ่ แล้วมันก็ไปคลุมฟังก์ชันของหน่วยภาษาเล็กๆในนั้นเนี่ยเต็มไปหมด เพราะนั้นฮาริเดย์ก็จะแบ่งเป็นสามมิติของอภิหน้าที่ มิติที่หนึ่งก็คือมิติภาษาใช้สื่อความคิด ideational กับ experiential สื่อประสบการณ์ เช่นเราพูดบอกเมื่อวานนี้ไปกินอาหารที่ร้านแถวสุขุมวิท อย่างเงี้ยเป็นเป็นการเล่าประสบการณ์นะคะ อันนี้ก็จะเป็นเอ่อ experiential ไอ้ ideational กับ experiential เนี่ยเวลาเราศึกษาภาษาศาสตร์เนี่ยไอ้หน้าที่ภายใต้อภิหน้าที่อันนี้เนี่ยมันเยอะมากเลย เราก็ต้องรู้ว่าใครเป็นผู้กระทำใครเป็นผู้ถูกกระทำอย่างเงี้ยนะคะทำหน้าที่ทำหน้าที่อะไรคำกริยาคำกริยาเนี่ยเป็นศูนย์กลาง แล้วคำกริยาเนี่ยก็จะมีคำนามที่มาเกาะและทำหน้าที่ต่างๆ พวกบุพบทวลีหรือวิเศษก็จะทำหน้าที่เป็นส่วนขยาย เพราะนั้นคำว่าส่วนขยาย คำว่า participle หรือว่าไอ้ตัวคำนามที่มาเกาะ argument อย่างเงี้ยนะคะ หรือว่าคำกริยาที่เป็น process ฮาริเดย์เรียกว่า process ทำหน้าที่เป็นกระบวนการเนี่ย เป็นหน้าที่ภายใต้หน้าที่ เพราะนั้นจะเห็นเห็นได้ว่ามันอภินะคะ ideational เป็นอภิ ทีนี้ interpersonal เนี่ยเป็นหน้าที่มิติที่สองของฮาริเดย์ ก็คือเป็นหน้าที่ บุคลสัมพันธ์ คือแสดงปฏิสัมพันธ์กับบุคคลอื่น ภาษาจะ หน้าที่น้อยๆที่มาตกอยู่ภายใต้อภิหน้าที่อันนี้ก็คือพวกคำสรรพนาม ระบบคำสรรพนาม ระบบ ทำนองเสียง ระบบ final particle อะอะไรนะ คำลงท้ายของเราทั้งหมดเลย เพราะว่าเราจะต้องรู้ว่าพูดกับใคร แล้วเราพูดยังไง แล้วแสดงความรู้สึกพวก mood เพราะนั้นมันเป็น mood system modality มาอยู่ตรงนี้หมดเลยนะคะ interpersonal ก็จะครอบอันนี้เอาไว้นะคะ textual นี่คือเอาอย่างย่อมากเลยค่ะเอาหนังสือของฮาริเดย์มาย่อภายใน ห้า วินาทีเลย textual เนี่ยก็คือหน้าที่ที่สามที่ฮาริเดย์บอกว่านี่ก็คลุมนะคะ เพราะว่าถ้าไม่มีการเรียงความหน้าที่การเรียงร้อยถ้อยความเนี่ย เราก็จะพูดภาษาไม่ได้ มันไม่ใช่เรียงแบบแบบ participle เอ่อแบบแบบหน้าที่ ideational นะคะ มันเรียงแบบแบบเน้นนะคะ เรารู้ว่าเราจะเน้นอะไรเราก็มาไว้ข้างหน้า topic เป็นเรื่องของ topic เรื่องของ theme เรื่องของ rheme เรื่องของ cohesion เป็น discourse analysis นะคะเพราะนั้นอะไรที่เป็น discourse analysis ก็มาตกอยู่ภายใต้ textual function ทั้งสามหน้าที่เนี่ยสามอภิหน้าที่เนี่ยก็ทำงานร่วมกัน พูดมาหนึ่งประโยคเนี่ยสามนี่ก็กรูเข้าไปทำหน้าที่นะคะ เป็นเป็นมิติสามมิตินี่ก็คืออภิความอภิของมันนะคะ ต่อไปอภิวิเคราะห์ อภิวิเคราะห์เนี่ยครูไม่เคยทำแต่ว่าเคยไปเห็นบทความที่เขาทำเอ่อเขาวิเคราะห์วิเคราะห์ของวิเคราะห์นะคะ Analysis of analysis ก็คือว่าพวกนี้เขาก็จะใช้สถิติขั้นสูงมากเลยเขาจะไปเอาบทความหรือไปเอาผลงานที่วิเคราะห์ โอ้โหสมัยไหนสมัยไหนเนี่ยที่มันจะสามารถมารวม combine เป็น keyword ก็มารวมกันแล้วก็ก็วิเคราะห์เพื่อจะหานัยยะทั่วไป นะคะ หาหาข้อสรุปโดยผลการวิเคราะห์เยอะๆ แล้วเอามาเนี่ยเป็น Meta analysis ต่อไป Metadata Metadata เนี่ยก็คืออภิข้อมูล อภิข้อมูลเนี่ย ก็คือเดี๋ยวนี้เออระบบดิจิทัลมันทำให้เรามีอภิข้อมูลได้นะคะอภิข้อมูลก็คือข้อมูลของข้อมูล แต่ก่อนเรามีข้อมูลเนี่ยอย่างก็ยกตัวอย่างนะข้อมูลหนังสือเนี้ยหนังสือนวนิยายเนี้ย เดี๋ยวเดี๋ยวนี้มันจะไปทุกทุกสิ่งทุกอย่างรวมเป็นข้อมูลเกี่ยวกับผู้เขียนขนาด ความยาว keyword ทุกอย่างเลยค่ะไปรวมกระจุกอยู่นะคะค้นอะไรก็ได้เกี่ยวข้องกันหมดเป็นอภิข้อมูลของข้อมูลอีกทีหนึ่งหรือว่าเป็นเครื่องดนตรีอย่างเงี้ยก็จะไปบอกถ้าผู้ผู้แต่งคือใครอัลบั้มอะไรออกปีไหนอะไรมันจะรวมกันอยู่นะคะ อ่ะทีนี้ศัพท์ที่ครูไปเจอเนี่ยที่มัน ไม่ใช่อภิ นะซึ่งควรจะเป็นอภิ <laughs> แต่เขาบัญญัติไว้นานแล้วคือว่าเขาคงไม่ค่อยพิสมัยคำว่าอภิเท่าไหร่นะคะ เออก็คือศัพท์เช่นคำว่า metabolism เขาใช้กระบวนการสร้างและสลายแล้วก็ใช้ทับศัพท์ นะคะคุณครูก็คิดไม่ออกทำไมได้ให้ครูบัญญัติครูจะอภิอะไรก็ไม่รู้นะคะ metacentric กับ metacentric chromosome เขาก็ใช้โครโมโซมมีเซนโทรเมียร์อยู่กลางนี่คือศัพท์หนึ่งศัพท์ นะคะ metachronic เอ่อ metachroic นะคะการเปลี่ยนสีผิวเหตุ เนื้อเยื่อแก่ นี่คือศัพท์บัญญัติ <laughs> เอามาจากราชบัณฑิตเดี๋ยวว่ามาโจมตีไม่ได้โจมตีไม่ได้ว่าอะไรเลยนะคะ ใช้ก็ใช้ไป metacognitive knowledge อันนี้ความรู้อภิปริชาอันนี้คือดีหน่อยอันนี้ครูชอบค่ะเพราะว่าใช้คำว่าอภิ เอ่อ meta compiler ทับศัพท์ไปเลย meta criticism อ่ะอันเนี้ยอันเนี้ยครูว่าขำอ่ะ คือทำไมไม่ใช้อภิวิจารณ์ล่ะ ก็มันคือวิจารณ์ของวิจารณ์อ่ะนะคะเขาใช้สักเรียบเนี่ยการวิจารณ์ซ้อนวิจารณ์โถอธิบายอธิบายก็ <laughs> ใช้อภิอภิวิจารณ์ก็ได้นะ metafiction นะคะชักทับศัพท์ ก็คือเรื่องแต่งของตุ๊ของแต่งอ่ะก็คือเรื่องแต่งที่เล่าถึงตัวเองค่ะอันนี้คุณไม่รู้คุณคุณไม่ได้ชำนาญทางด้านวรรณคดี Metagenesis วัฏจักรชีวิตแบบสลับอันนี้แปลไปเลย แปลแปลถอดความนะคะอันนี้ก็จะเห็นว่าอภิที่ควรจะใช้ก็ไม่ได้ใช้นะคะทีนี้ Metaverse อ่าเรามาอีกคำหนึ่งแล้วตกลงอภิเข้าใจแล้วนะคะ อภิก็คือไอ้นี่ของไอ้นี่อ่ะซ้ำไปแล้วก็จะจะรู้เรื่องเองนะคะ <laughs> อภิอะไรก็ซ้ำไป Metaverse เนี่ยไม่ใช่คำที่มาร์คซักเคอร์เบิร์กเป็นคนแรกที่ใช้แต่ว่าเขาอะทำให้มันตื่นเต้น ตอนที่มันถูกใช้ในหนังไซไฟของ นีล สตีเฟนสันเนี่ย อันนี้อันนี้ก็ไปค้นมาเพื่ออยากรู้เองนะคะ พอเขาใช้คำนี้ก็เลยไปเปิดอ่าน แล้วก็เป็นเป็นคำที่ใช้ในภาพยนตร์ปี หนึ่งเก้าเก้าสอง ชื่อ Snow Crash ในเรื่องนั้นน่ะ มันเป็นคล้ายๆเรื่องอวตารน่ะนะคะเขาเขาเขาเล่าเรื่องย่อไว้ว่าเป็นมันเป็น virtual reality หมดเลย ทั้งเรื่องมันไม่มีความเป็นจริง มันเป็นเสมือนจริง แล้วก็ใช้ดิจิทัลอวตารนะคะ เอ่ออันนี้ก็ไปไปค้นเองไปไปดูเองแล้วกันนะคะทาง Netflix แล้วก็มีอ่าตกลงมาร์คซักเกอร์เบิร์กก็จับเอาคอนเซ็ปต์ในหนังเรื่องนี้เอาคำว่า Metaverse นะของสตีเฟนสันเนี่ยมา แล้วก็เอามาใช้ อันนี้ครูก็เลยเข้าไปไปดูของของมาร์คซักเกอร์เบิร์กอะค่ะที่เขาบรรยายเป็นคลิปหลายอันกัน แล้วก็ครูก็จับ keyword มา เออครูก็เอา keyword มานะคะ แล้วก็เคลมว่าอันนี้เป็น keyword ที่มาร์คซักเกอร์เบิร์กใช้ แล้วพวกคุณที่ฟังครูก็เออลิงก์ลิงก์ keyword ไปไปสู่ความเอ่อความเข้าใจเอานะคะ ก็คือว่าคอนเซปต์ที่อยู่ใน Mark Zuckerberg Metaverse เนี่ยที่เขาบอกว่าเขาจะทำโปรแกรมหรือว่าแพลตฟอร์มอะไรก็ได้ที่มันมีไอ้ไอ้ความสามารถที่เรียกว่า Metaverse เนี่ยอยู่ในไอ้ Meta บริษัทอะไรเขาเนี่ยที่จะเปลี่ยนชื่อนะคะ ก็เป็นเรื่องอวตารแน่นอน ใครดูหนังเรื่องอวตารเราก็จะเป็นแล้วนะคะ แล้วก็จะมีเกมเป็นเรื่องใหญ่เลย เหมือนเล่นเกมเลย แล้วก็ meeting as real อันนี้มาร์คใช้ใช้บ่อยมากเขาบอก meeting as real คือตอนนี้เราก็ as real อยู่แล้วนะ มันจะ real ยิ่งเนี่ยครูก็ครูก็จะเข้าไป shake hand กับพิมพ์ได้ ครูก็จะบอกโอ้ยพิมพ์นะเข้าไปกอดพิมพ์ได้อย่างเงี้ยแล้วก็ using เออแล้วก็ get jobs from around the world อันนี้ก็จะเป็น เขาก็เน้นจุดนี้เหมือนกันเขาบอกว่าเนี่ยถ้ามีอันนี้ปั๊บเนี่ยคุณก็สามารถที่จะเข้าไปแสดงความสามารถทั่วโลกเลย ให้คนเห็นแล้วก็ได้งาน virtual home โอ้ยเบื่อบ้านครูครูก็เบื่อบ้าน เดี๋ยวครูไปซื้อบ้าน virtual ไว้ แล้วครูก็ escape escape ไป เออ มาร์คซักเกอร์เบิร์กใช้คำว่า creating your own metaverse เพราะนั้นในโปรแกรมของเขาเนี่ยก็จะทำให้ คนที่ใช้เนี่ยสามารถที่จะสร้างให้ metaverse ของตัวเองนะคะซึ่งซึ่งเราอาจจะเห็นแล้วว่ามันเป็นจักรวาลจริงๆด้วยนะคะ แล้วก็เป็น ความเป็นจริงแบบดิจิทัลนะ social aspect and social media online สองอันนี้จะมาประกบกัน นะซึ่งเป็น augmented reality อันนี้อันนี้เดี๋ยวเดี๋ยวไปหาความรู้เอานะคะ แล้วก็ virtual reality ผสมกัน เอ อาร์ กับ วี อาร์ แต่ที่ครูวงไว้เนี่ยสำคัญมาก อันนี้คือคำที่ชอบมาก เพราะนั้นมันก็พิสูจน์ว่าสิ่งที่เขามองก็คือ universe of universe ใช้คำนี้เลยนะคะ universe of universe virtual of virtual เพราะนั้นมันก็จะต้องเป็น meta ในความหมายที่เราที่เราที่อยากให้ใช้คืออภิอะค่ะ มันก็คือจักรวาลของจักรวาล แล้วมันก็จะเป็นเสมือนจริงของเสมือนจริงอีกทีหนึ่งเพราะฉะนั้นที่ว่าเราเสมือนจริงกันอยู่เนี่ยเฟซผ่าน Facebook ผ่าน Zoom เนี่ยมันจะยิ่งเสมือนเข้าไปใหญ่เสมือนจนแบบงงไปแล้วอ่ะมันเสมือนแล้วเราก็กลายเป็นเป็นเรียลิตี้ที่เป็นเป็นความจริงขึ้นมานะคะเป็นอวตารจริงๆค่ะเราจะเป็นอวตารกันหมดแล้วนะคะ อ่า ทีนี้ ควรใช้คำอะไร อันนี้เป็นภาคจบของครูนะคะ จบแล้วเห็นไหมคะเนี่ยรักษาเวลาได้ดีมาก <laughs> พิมบอกว่าครูสามารถจะ flexible พูดในเวลาที่ยืดแล้วก็หด โอเคนะคะ ด้านบัณฑิตใช้คำว่าจักรวาลนฤมิตที่บัญญัติออกมาแล้วก็ฮือฮากัน คนก็อู้ตอบว่าก็ขุดคุยแล้วก็แซะและบัณฑิตซะโอ้และบัณฑิตก็ต้องออกมาหลังจากถูกแซะนะคะ ก็ออกมาปิดแผลกันใหญ่นะคะ ก็จักรวาลนฤมิตครูว่าก็ไม่เลวนะคะ มันก็เพราะดีอะแล้วก็ความหมายมันก็ใช่มันมันก็ใช่แต่มันใช่ไม่ใช่ไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์หรอก ความหมายของจักรวาลก็โอเค แต่ความหมายนฤมิตเนี่ยมันก็คืออันที่อันที่จริงเนี่ยเราก็ต้องสร้างขึ้น เพราะนั้นถ้าเราจะไปใช้ Metaverse ที่มาร์คซักเคอร์เบิร์กสัญญาบอกว่าจะให้เราสร้างของเราเองได้เนี่ย เพราะนั้นไอ้คำว่านฤมิตเนี่ยมันก็คงเป็นคำนั้นแหละนะคะเออมันมันก็ไม่ผิดเลยอะคำนี้นะคะจริงๆก็ไม่ได้ปกป้องแลบัณฑิตแต่ก็บอกว่าเออเขาก็พยายามคิดศัพท์ที่ใกล้เคียงนะคะมันก็นฤมิตเนี่ยมันก็เหมือนกับว่าเสกสรรเสกสรรขึ้นมาแสนจะไม่จริงอะเหมือนกับครูบอกเนี่ยฉันจะเนรมิตเอ่อสวรรค์สวรรค์บนดินให้เธออะไรอย่างเงี้ยนะคะมันมันก็ไอ้ไอ้ sense ของเนรมิตเนี่ยมันก็คือเรียลิตี้ที่เสมือนจริงอ่ะเข้าใจไหมคะเพราะนั้นศัพท์คำนี้ก็ไม่เลวนักหรอกนะคะ แต่ว่าครูชอบของอาจารย์วิโรจน์ค่ะเป็นก่อนคุยกับอาจารย์วิโรจน์อาจารย์บอกผมใช้อภิภพ อืมเจ๋งมากเลยอภิภพนะคะ เพราะว่าอภิครูชอบเพราะมันมีคำว่าอภิไงคะ อภิแล้วใช่ไหมคะแล้วอาจารย์ก็บอกแล้วคำว่าภพเนี่ยมันก็ใช้กันอยู่แล้วมันก็เป็นคำที่แบบสั้นกระทัดรัดด้วย เอ่ออภิภพนะคะก็คือก็คือภพภพซ้อนกันอะ เอ่อภพของภพอะนะซ้อนกันอยู่ แล้วก็ครูเคยใช้คำว่าอภิจักรวาลแต่ว่าครูเคยใช้กับ Meta Universe ซึ่งซึ่งไม่ใช่ใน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 คำว่า Metaverse นะเคยเห็นแล้วก็เคยคิดว่าเราอยากใช้คำว่าอภิจักรวาลจังเนี่ยแต่ว่า พอ Metaverse ออกเนี้ยคนมาถามครูก็บอกเออก็ใช้อภิจักรวาลก็ได้มั้งแต่พอไปเห็นอภิภพครูชอบอันนั้นมากกว่าเพราะมันสั้น แล้วมันเป็นภพอ่ะมัน มันมันมันเสกสรรขึ้นมาได้นะ เออทีนี้ หลายคนก็ใช้ไปไปท่องอินเทอร์เน็ตก็จะมี Metaverse สะกดแบบนี้ด้วยนะ Metaverse นะแล้วก็ Metaverse ก็มี ก็ก็เลยไม่รู้แต่ครูครูชอบอันแรกนะมันมันเหมือนออกเสียง Metaverse เนี้ย ครูว่า ในที่สุดเนี่ยทางออกก็อาจจะเป็นไปได้ว่า อันนี้มันเหมือนเหมือนชื่อเฉพาะที่ที่ที่มาร์คซักเคอร์เบิร์กใช้อะ เออเราเราอาจจะต้องใช้ทับศัพท์เลยมาเพราะว่ามันมันเหมือนกับ การการใช้ทับศัพท์มันก็จะทำให้ทำให้ไม่ต้องคิดมากว่าศัพท์ใครดีกว่าศัพท์ใครหรือหรือบัญญัติตรงไหมอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่ถ้าถ้าหากว่าเอ่อจำเป็นห้ามห้ามใช้ก็ ใช้ใช้ศัพท์ของอาจารย์วิโรจน์ก็อาจจะดีนะคะอภิภพครูก็ครูก็ชอบนะคะแล้วก็ไอ้บริษัท Meta อะไรของเขาอ่ะก็คงจะเรียกบริษัทเมตาหรือเมตตาอะไรไปเลยมั้งไม่ต้องไปเปลี่ยน บริษัทอภิบริษัทอภิก็คงไม่ work เหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยนะคะ อันนี้ก็จบแล้วจบแล้วในในสำหรับวันนี้นะคะไอ้เลคเชอร์ของครูก็จะเป็นสั้นๆแบบนี้ค่ะเป็นสั้นๆแล้วก็แกะให้ให้เหมือนเข้าใจว่าเออไอ้ไอ้ศัพท์ที่เราต้องต้องการรู้ต้องการเห็นเนี่ยมันมีที่มายังไงมันมันอธิบายยังไงแต่มันมันไม่ใช่เรื่องศัพท์อย่างเดียวนะคะมันก็อาจจะเป็นเรื่องอะไรก็ได้ทุกเรื่องเลยของของทางด้านภาษาหรือภาษาศาสตร์ คำถามก็จะต้องการเป็นเป็นคำตอบจริงๆอะนะคะคำถามนี้ก็คือคำคำตอบที่ไม่ไม่สามารถจะไปค้น Google หรือไปค้นหนังสือแล้วก็ยังไม่ไม่เคลียร์นะคะแต่ถ้าสามารถค้นได้เช่นถามบอกว่าเออเออกริยาสกรรมคืออะไรอย่างเงี้ยมันมันก็ไม่ควรจะมาถามครูหรือเปล่าคะ <laughs> เพราะมันไม่มีประเด็นอะไรอย่างเงี้ยนะคะหรืออาจารย์จงอธิบายอะไรขี้เกียจไปท่องจังอาจารย์ช่วยอธิบายเออ เอ่อ pragmatic หน่อยอะไรอย่างเงี้ยซึ่งมันก็เหมือนกับจะให้ครูโอ้โหมามาสอนมาติวอะไรอย่างเงี้ยมันก็เกินมันก็ใหญ่ไปนั่นก็กริยาสกรรมก็เล็กไปอะไรอย่างเงี้ย นะคะหรือหรือจะมาถามบอกประโยคอย่างนี้อะไรคือคือถ้าเป็นคำถามเล็กๆแล้วค้นเองได้เนี่ยก็ค้นนะคะแต่ว่า ถ้าเหลือเหลือบากกว่าแรงแล้วคิดมาห้าปีแล้วก็ยังไม่เข้าใจเลยไม่มีใครอธิบายได้ก็ต้องอมรานะคะ <laughs> อมราก็จะอธิบายให้แล้วค่ะ <laughs> เออก็อาจจะอธิบายแต่แต่ถ้าไม่ได้ก็จะบอกไม่ได้เพราะว่าเพราะว่าจะไม่ได้แกล้งว่าว่าเข้าใจอะไรเงี้ยถ้าถ้าเข้าใจจึงมาพูดนะคะนะคะ เพราะว่าตัวเองจะจะเข้าไปอ่านวารสารได้ได้เร็วอ่ะคืออ่านวารสารแล้วก็จะจะเข้าใจแล้วก็ เอ่อท่องท่องเน็ตท่องเน็ตเก่งด้วย แต่ว่าแต่ว่าทักทำไม่เก่ง <laughs> Metaverse ไม่เก่งค่ะอันนี้ก็ก็ขอจบวันนี้นะคะ พิมพ์พิมพ์จะบอกเรื่องเรื่องเอ่ออะไรนะขั้นตอนอะไรของของผู้ที่จะถามอะไรนะคะค่ะเชิญเลยค่ะค่ะขอบคุณนะคะค่ะ
โอ้ ครูใช้เวลา ยี่สิบเจ็ด นาทีค่ะ พอดี
<laughs>
ค่อนข้างพอดีมากๆค่ะ แล้วก็เอ่อก็ หนูชอบคำนี้มากเลยค่ะ สองคำนี้หัวข้ออันนี้ที่ครูเลือกมาวันนี้นะคะ เพราะว่าเรามาใช้แพลตฟอร์มของเขา <laughs> ในการในการ สร้างเพจของเราค่ะ แล้วก็คำแรกก็หนูตัวหนูเองก็ นึกถึงคำนี้เหมือนกันว่าเขาก็เออเขาก็ เป็นดังอยู่ช่วงหนึ่งอะไรเงี้ยค่ะ ก็วันนี้ก็ถือว่าได้ความรู้ที่ ครูกรุณาไปค้นมาให้คำทั้ง Meta Metaverse แล้วก็คำข้างเคียงอื่นๆที่เป็นภาษาไทยแล้วก็ภาษาอังกฤษนะคะ ก็ขอกราบขอบพระคุณครูเป็นอย่างมากค่ะ ก็สำหรับ ท่านที่มีคำถามนะคะ สามารถส่งคำถามมาได้นะคะเอ่อ ทุกท่านจะเห็นโปสเตอร์ประชาสัมพันธ์นะคะ ในแคปชั่นของโพสต์นั้นนะคะ ก็จะมีลิงก์ Google Form สำหรับ ให้ทุกท่านส่งคำถามที่อยากจะถามอาจารย์ อยากจะให้อาจารย์มาพิจารณา จัดทำเนื้อหาสำหรับในรายการนะคะ เดี๋ยวอาจารย์ก็จะพิจารณาอีกทีค่ะ ก็สามารถส่งมาได้ทางลิงก์ Google Form อันนั้นค่ะ ค่ะ ก็สำหรับวันนี้หอมปากหอมคอนะคะ แล้วก็อาจารย์อมราก็จะมาพบกับทุกท่านทุกวันอังคารที่สองและสี่นะคะ เวลาประมาณนี้ค่ะเอ่อ หนึ่งทุ่มครึ่งถึงสองทุ่มนะคะ ทุกวันอังคารที่สองและสี่ของเดือน เวลาประมาณสามสิบนาทีสั้นๆใครเอ่อก่อนทานข้าวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะมาพบกับอาจารย์ได้ค่ะ ก็สำหรับวันนี้ก็
น่าจะเป็นหลังทานข้าวนะคะ
<laughs>
เพราะว่าเดี๋ยวจะเลท <laughs> เอาบางคนทานข้าวดึกได้ได้ยังไงก็ได้ค่ะ หรือทานไปฟังไปก็ไม่ได้ว่าเพราะคุณไม่เห็นหนูอยู่แล้ว
ค่ะ เพราะว่าคงไม่เห็นใช่ไหมคะ
ค่ะ
ก็ ค่ะ ก็รายการวันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะคะ ขอบพระคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ